สวัสดีครับพบกับช่างวันนี้เด็กอยากมาเล่นด้วยคือตำป่ามาให้กินเนี่ยตำป่าร้านไหนนะครับ้านข้างเย็นกันแะ้วครับข้างเดียนกันแล้วใช่ครเรียนมัธยมหมอใช่ครับเรียนมัธยมกัลยาวิไชยเขตสารคามเนี่ยม้องเขามาเล่นด้วยวันนี้เดีรถก็ใจเยอะใช่ไหมแต่ว่าเตะรถมาตะคุนเนี่ยวแม่นะสี่สิบบาทได้หรสี่สิบบาทอันนี้ราคาสี่สิบบาทนะครับว่า อากาศหนาวนั naar naar ed, ่งิ 3, theater, er. ja ่แดดกตาเี <Woo> oh.> oh, right. ่น ah, uh, ีดูครับดูครับโอ้ยยิ้มได้ยิงยิ้มด้ยคครับแมไมก็บวันนี้โดดมึงกิบไทยแล้วลยสุดไทยเนี่ยโอนี่อะไรยังงอน

หาเอาลยเอาเลยอาเไงมือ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 อะไรอ้วนวนไอ้ซิด้่นีกิได้กระซิี่น้องกระม่อมรับพูดพูดฝรังให้ฟังหน่อยครับพี่อันนะพูดพูดฝรังให้ฟังหน่อยครับโอ้ยโวเปลี่ยน้องาิดาด กูแซ่บคับแซ่บมือหนิทำมึกินไห้อันมืแซ่บมือพร้อมครับรอังมือดันอื่มฮึ่มฮึ่่มฮึ่มฮึม่มึ่นมฮมม่่ เราลาบแกไหมลาบไหมเสลาบไปเลยเขาไม่เลากินไหมอหากับไปกินยจีไม่พูดไม่ไล่ไมติมลาลาเกิดมพ่อจะขาย้ไรไปอให่ยุ่งไม่ได้ยุ่พ่อหนะพ่อได้ยุ่ตวันติมวาพอได้ลีวครับ ยอดบัวงามมากินด้วยหน่อยพะนั้อครเมนนะกนกกบกขอบแแม่ยากบอกอยู่้อมรับมที่เด็ดนองบว้อมมกูครับความสานครับพร้อมดักไม่กล้าฮ่าฮ่นีวิวดีครับ ไม่อกเอฟซีลูกลูกอีสานกินเดียวนี่มันตัวของเงินไจะไปแล้รขเบิ้งห้าต่นเหอ่เวยเบื้่บเป็นดีเกยนด้เบิ้งอันจะเป็นดีเกยดีคเพลงแดน่ะเพงแดนเพงแดนเพงแดนน่ะงี้มึงใครจำได้อะะหือว่ากินข้าวบ้านแลนด์แลกจานดีเหรอเอ็ดจา

ตะวันเส้นนักเอาไว้กระสินไม่หมูนะครับอ๋อไอ้เพื่อนงเล็กจมยไอ้เือนาจิมงยเราแดี๋ยเดแร้งจางง่ยมันเก็บล้นั่นจินดีว่าไหเจ้าไปกินแต่พกเจงไนจ้กบาเจได้อยู่ไช่ป่ทไ้มุกมกนี่ตอไปยู่มุกเป้นนี่ก็มุกนนี้ก็มุกในแบบหน่มากเ็นยังไงหง ลดตีเนียย้เนี่ยมึงอยู่เกะบักว้าแล้วอยู่ใส่งเด้เจอใส่ลงท่านนี่ไม่ยังไงยไงไอ้กรนก่องเนี่ยไอ้กระโบน้ก่องเ่ยัมงย่งไม่ยังกโบน่เปอยหะเป็นย่งมาทาบุญไม่ดูเังสิเป็น่นะ แยวกินย okay. e ังนี่คนพี่อันกินผักโตหน่อยนะจะับจะกับครับแซบครับกินหมควายเลยขอไปกินอะนรครับุ้งเอยเขาไม่นิ่งกินผักนะกินหนูเชเทียนเร่งเนี้ยจังแซ่บ้านอ้าจ้าเฮ้ยแวม้กินโตโอขอทำคมความรักนยครับต้องโอนเงินก่อนนะครับเออต้องย้อนเนย้อนไม่ยี่สิบยี่สิบอ๋อเรืเลยคำคมเป็ดยี่สิบบาท ยี่สิบเด็กคอมๆมาเดยว่นั่นอแบบเด็กคอมก่อนสอบเห็นมีกำลังใจีไหมน้องมาแเป็นได้มอกี้หองไนมังนียบ่ไครับพี่น้องเมื่อไ่น้องโบแทนี่อีมื่อไห่บอเลยผมบองเองไหเผมบอกไ่้ยังเบื่อเรไ เฮ้ยอุ้เย่นนกเจ็ดสิบได้ไมมกแก้วสิมกแก้ว่านกอ่นกอยถ่ายจาไหมผมไม่มานั้นเ่ายกจายเม่อน่เกมใจแล้วเนี่ยได้เซปะเกมใจถามถึงเคื่องไรบ้างใ่ยูเจ้างนี้ไหมครอบติด ขอคำคมตำป่าเลยนะวั่ได้ขอติดเกยเลยได้วันีได้ใช่ไหมคำคมไหนเยสวดแล้วเรากินอยู่ขนมนึกแต่ว่างนะดูน่นะไอ้คนเป็นไงให้เกดดาล่าได้เลัครับทำหน้าตาเหมือนแม่อร่อยเลยนะแม่อร่อยครับเพราะว่ามีคนมาเยอะ มาอะไรติดเอซีมาหาถึงเพี่อนราไงคนละโ่ส่นที่ทำตอนลับแล้วกม่นี่ไมั่แต่มมีอารมณ์กิ่นแบกผู้เดียวครับนี่เส่็ว่าสมับผู้เดียวอนนัครับไปยวด นี่มันเดนลำขั้นเสียงมาเข้าเองกะช่องคนเดน่หลายปีเดีดยม่อ่ั่งชองนี้ดังยี่โอ้ยีช่องนีเนาะมาหาอะไรหลายั็นังเก่อนเจ้าดังไงกดังยี่ย่ับทัวรลกอ่ะคุ้มไครผูทองบบ้านของเจ้าเจบิดแต่ว่าชื่อีเนไม่ไม่เจนมาถามเนาะประเทศจีนมาถท่านไกูก็รู้กันเล้วตอนนั้นเนาะมาถามมาบันในอันไปท่านไหนกูรู้ว่ากูเคยไปหาเพื่นปรีนเม่เงนยีนท้นแถวะ จีนเน่ยเบอกจีนนะคบเพิ่นบูเรื่องไหมบอไปปุยเยอะเพิ่นบเปิดรูมให้เพิร์ลไหมบานมหาพนีไหมเปิดรูปให้เพิ่งเอไปเพรู้จักบานเนาะเร่านหนนูหน่จัดซื้อไย่งงบอย่งหมองเชอตามองเจอตาบัซียวีอย่างเงบครับก็ไปอนึงนะซื้อย่งกินบังซีเจเป็นเป็นจนกุยไหมมหเอนจัดแซมดังบานเมิจุนกุย เป่ยเสี no. ่ยวปี huh. ้ค <favorite> ร <rifle design> ับ <lizard> ซื so ้อคนไหมแชปุไหมแบผู้เห็นนั่นฟอรเซีนงก้มันด์ไมิูป่าเลากอแปลว่าอะไรครับนอืมอืมอือาเลยพี่น้องเพราะว่ากินได้พอดีเลยกินเขาซอฟไปแล้วนะครับ นี่โปรโมทแน่นอนเขาครับน่นเขาอยากจะเปโปมทให้นั่นครับอยูนนเล่าเน่ยลามตับปลาข่งับลูกเลี้ยงกับใครก็เที่ยวว่ไใครก็เที๋ยวว่างลังคนละเด้นไงท่มันสองัเอาไม่ได้เปิดร่อรัสาแยกตั้งเขาไว้หมแมนเลไหมนก้ยง้านเก้ันโก้วกเปิดสายตาสองไง้านอเดียต้ตั้งไรปิ้วได้ตั้ง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนไหมร้านโกไม่ไ้ตายเลวร้านก๋วยเตี๋ยวร้านไหนไหมที่อยู่นทั้งอันขังเรื่องเยอะนไหมตังไไม่ร้านนึงก็จะขายใก๋วยเตี๋ยวอะไริ่งกันลาดกันลาดได้ไยิ่งเือกันลารนั่นแหละม่พี่ร้านก๋วยเตี๋ยวั่นก๋วยเตี๋ยวร้านนคถนนิดถนนเลยโอมันส้อไขัตายังบ่บ่่่เบ่่ ไอ้บ่ไปปวดเหรอเพื่อนหมนบาเรอเออันว่เป็นบบนี้ยังกว่าไอ้จับตแล้วนะม้ยย่งกับตกแดงเตเตะนะรอไหมปวดมันแหนตีตัวนะนมันเตะไว้เตีเจได้พี